สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการธรรมะวันอาทิตย์นี้ ท่านสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโต มีคติธรรมที่สำคัญเรื่องธรรมะทั้งปวงมีฉันทะเป็นมูล มานำเสนอกับท่านผู้ชม สาระสำคัญของเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
เราเห็นอะไรก็อยากให้สิ่งนั้นมันดีให้มันสมบูรณ์ เห็นพื้นโบสถ์ก็อยากให้มันสะอาดเนี่ยเรียบร้อย ไม่มีริ้วรอยความสกปรก เนี่ยเห็นเด็กก็อยากให้เขาร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีความสุขเนี่ย และฉันทะตัวนี้เป็นตัวต้นตอของพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่นี่เป็นตัวที่เริ่มต้นด้วยฉันทะทั้งสิ้น เดี๋ยวฉันทมูลกาสเพธัมมา เมตตาก็มีฉันทะเป็นตัวเริ่มให้ ฉันทะอยาก จะให้เขามีความสุข แสดงมาก็เป็นเมตตาก็คือให้เขา มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ งดงามน่าชื่นชม มีนั่นแหละมีความสุขก็แหละให้อยากให้เขาดีมีความสุข อย่างนี้ฉันทะเป็นตัวเริ่มต้นให้ก็ออกมาแปลว่าอยากให้เขามีความสุข เป็นเมตตา ทีนี้ถ้าเขาตกต่ำเดือดร้อนมีความทุกข์ ก็เริ่มต้นในฉันทะอีกอยาก ให้เขามีสภาวะที่ดีก็ต้องให้พ้นจากทุกข์ ก็อยากให้เขาพ้นจากความลำบากเดือดร้อนก็เป็นกรุณา นี่ว่าต่อไป เขา เจริญเติบโตงอกงาม ประสบความสำเร็จก้าวหน้า ฉันทะก็ชื่นชม เพราะอยากให้เขา มีความดีงามสมบูรณ์ ของเขาอย่างนั้นเพื่อสภาวะที่ดีของเขา พอเห็นของเขาดีขึ้นอย่างนั้นก็ ฉันทะก็ทำให้เกิดความ ดีใจเป็นมุทิตา เป็นพลอยดีใจด้วย เกิดมุทิตาขึ้นมาเนี่ยฉันทะเริ่มเอาแล้วอุเบกขาแล้ว ฉันทะเริ่มยังไง ฉันทะ อยากให้คนนั้นนี่คืออยากที่ดีที่สุด อยากให้บุคคลนั้น อยู่ในความดีงามอยู่ในความถูกต้องอยู่ในความไม่ผิดพลาด อยากไม่ให้เขาทำอะไรเสียหายผิดพลาดเลย นี่คือฉันทะที่เป็นที่มาของอุเบกขานะ อุเบกขาเนี่ย คนไทยเข้าใจผิดมากที่สุดไปเข้าใจว่าเฉยๆไม่เอาเรื่องเอาราวนะมันมาจากฉันทะนะ คนจะมีอุเบกขาที่แท้ก็เพราะมีฉันทะที่อยากให้เขาอยู่ในธรรม อยากให้เขาอยู่ในความถูกต้อง อยากให้เขาไม่ทำอะไรผิดพลาดเสียหาย อย่างเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องมีอุเบกขา มีฉันทะเป็นตัวเริ่มนี้ อยากให้ลูกเนี่ยอยู่ในธรรมอยู่ในความถูกต้องทำความดีไม่ทำอะไรเสียหาย ทีนี้พอลูกจะทำอะไรไม่ดีเสียหายพ่อแม่ก็จะ มีอุเบกขา ที่จะแก้ไข ไม่ใช่ปล่อย เพราะนั้นถ้าเป็นฉันทะแบบเมตตาเนี่ยพลาดได้ แต่ถ้าฉันทะตัวอุเบกขานี่ถือว่าสุดยอด ทำไมท่านจึงถือว่าอุเบกขาเนี่ยสูงสุด ก็เพราะว่าอยากให้เขาอยู่ในธรรม อยากให้เขาไม่มีความผิดพลาดไม่ทำอะไรเสียหาย นี่คือตัวฉันทะเป็นที่มาของอุเบกขา และคนที่จะอยากอย่างนี้ได้ต้องมีปัญญา รู้ว่าอะไรเป็นธรรมอะไรเป็นความถูกต้องอะไรเสียหาย แล้วก็อยากให้มัน ถูกต้องตามนั้น นั่นเนี่ยต้องเข้าใจให้ชัดทีเดียว นั้นถ้าไม่แยกแยะให้ดีนี่ยุ่งมาก <laughs> พออุเบกขาก็ไปเฉยไม่เอาเรื่องเอาราว เนี่ย เป็นเฉยเมยไป ที่พระเรียกว่าอัญญานุเบกขาเพราะว่าเฉยโง่ว่างั้นนะเฉยโง่คือเฉยไม่รู้ คนไทยถ้าไม่เรียนอุเบกขาให้ดีก็เป็นเฉยโง่ไปนะเฉยไม่รู้เรื่อง เฉยอุเบกขาไม่รู้เรื่องอัญญานุเบกขาท่านมีศัพท์ให้เลย อัญญานุเบกขาเฉยโดยความไม่รู้คือเฉยโง่ เป็นอกุศลเสียหายมาก เพราะนั้นก็เฉยไม่รู้เรื่องนี่คืออัญญานุเบกขาเฉยไม่รู้เรื่อง เฉยไม่เอาเรื่อง ก็เลยเฉยไม่ได้เรื่อง นะเฉยนี่มันต้องได้เรื่อง เฉยอุเบกขานี่คือ มีฉันทะแหละ อยากจะให้เขา อยู่ในธรรมอยู่ในความถูกต้อง ไม่ทำอะไรผิดพลาด เสียหายแล้วลองคิดดูสิ อุเบกขาที่ตั้งต้นมาจากไอ้ตัวฉันทะอันเนี้ย จะทำให้เราพยายามแก้ไขปัญหาจะทำให้เราแก้ไขปรับปรุงพัฒนาคน ลูกเราก็อยากจะให้เป็นลูกที่ดีเจริญเติบโตงอกงามนี่แหละ ถ้ามีแต่เมตตากรุณามุทิตาได้แต่โอลูก แต่ถ้ามีอุเบกขาแล้วทีนี้เราได้ความละ จะพัฒนาลูกได้เจริญงอกงามเพราะนั้นต้อง จับจุดเรื่องธรรมะ ชุดนี้ให้ถูกตัวฉันทะเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่เริ่มให้ถูก เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรัส ให้ใช้ให้มีฉันทะเนี่ยอยู่ในหลักธรรมสำคัญสำคัญอย่างอิทธิบาทกับฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะเริ่มให้แล้ว แล้วไปอย่างที่ว่าหลักใหญ่ที่สุดก็ที่บอกเมื่อกี้ฉันทะมูลกาสัพเพธัมมาธรรมทั้งปวงมีฉันทะเป็นมูล เป็นต้นตอเป็นรากเหง้าเป็นจุดเริ่ม นั่นก็ให้เรามีฉันทะกันเถอะ ฉันทะในที่นี้หมายถึงกุศลฉันทะหรือธรรมฉันทะ หรือกัตตุกรรมยตาฉันทะเรียกได้หลายอย่างอย่างที่ว่า